พฤติกรรมลับเล็บของน้องแมว เหตุผลที่น้องแมวชอบฝนเล็บนะคะ ข้อ 1 เพื่อแสดงตัวตนด้วยกลิ่นและร่องรอยหลังลับเล็บค่ะ ข้อ 2 เพื่อตะไบเล็บ ข้อ 3 เพื่อบริหารกล้ามเนื้อไหล่หลังขาค่ะ ข้อ 4 ช่วยให้น้องผ่อนคลายจิตใจสงบและคลายเครียดได้ค่ะ นิสัยฝนเล็บของน้องแมวนะคะ จะเริ่มตั้งแต่มีอายุ 5 สัปดาห์เป็นต้นไปค่ะ ตำแหน่งที่น้องแมวชอบฝนเล็บนะคะ ข้อ 1 บริเวณที่นอนของน้อง เพราะเวลาน้องแมวตื่นนอนนะคะ น้องแมวจะชอบยืดเส้นยืดสายก่อนค่ะ ข้อ 2 ประตูทางเข้าเพื่อแสดงตัวตน และเพื่อแสดงความดีใจนะคะ เวลาเจ้าของกลับบ้านค่ะ ข้อ 3 ที่ฝนเล็บทรงเสาตั้งตรงค่ะ ช่วยให้น้องฝนเล็บได้อย่างแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสูงขนาดพอดีค่ะ ข้อ 4 ที่ฝนเล็บแนวนอนค่ะ เหมาะกับน้องแมวที่ชอบฝนเล็บบริเวณพื้น หรือว่าบริเวณพรมนะคะ แล้วน้องแมวเพื่อนๆล่ะคะ ชอบฝนเล็บบริเวณไหนบ้าง ก็ทักมาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ